วัดอีแข่งฮะ ในเมืองเมี่ยวหยางอะไรเนี่ย สังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ฮะ เทพเจ้าของเขาอะ ของเมืองจีน ดูเคร่งขรึมเนี่ย
เออ นั่น เข้าหน่อยๆ นั่งไม่ได้ยืน
นั่งไม่ได้ก็ยืนว่ะ
เขาแกะเหมือนกันนะ
ว่าท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่องค์ฮะ ที่คนจีนมหายานสร้าง เป็นเครื่อง เป็นที่ให้คนมาสักการะบูชา แต่ไม่รู้องค์ไหนเป็นท้าวเวสสุวรรณ ท้าววิรุฬหกนะฮะ เพราะว่ารูปร่างเอกลักษณ์ก็ไม่เหมือนคนไทย นี่ก็อีกสององค์ฮะ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ นี่ก็พวกเทพเจ้า เทพศักดิ์สิทธิ์ของที่เขานับถือฮะ สาธุ นกพิราบที่นี่ขาวอะ สีขาว เชื่องฮะ เฮ้ย กินข้าวยัง กินข้าวยัง นี่ มานี่เนี่ย มา นี่มา
ขึ้นทางนี้ก็ได้นะคะ ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้
ถ่ายพระโพธิสัตว์ฮะ พระพุทธเจ้าฮะ
ดูดิ เอ้า เป็นพันกว่าปีอะ อาจารย์นี่ก็ต้องคุยอย่างนี้ดิ ประวัติศาสตร์พันกว่าปี แล้วคนทุกคนมาทำบุญเนี่ย โอ้โห
โช ขงเบ้ง เตียวหุย
กวนอู
อันด้านโน้น ด้านโน้นอะไรนะ
นี่ขงเบ้งฮะ
กวนหลิน กวนอู
เขาว่า ฮุก ฮุกแปลว่าอะไร
นี่ฮะ ไม่เข้าใจความหมายอะ พระพุทธเจ้าโปรดใครไม่รู้ อันนี้คล้ายๆ ปางพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ พระพุทธเจ้าหกพระองค์ฮะ ปางต่างๆ ทำสวยฮะ แบบสไตล์มหายาน
พระอยู่ไหนวะ
นี่พระเจ้าโคตมะฮะ ศากยมุนี เจ้ากัสสปะ
ปีเกิด ปีเกิด
โกนาคมนะ เจ็ดพระองค์วิปัสสีฮะ หนังสือ
ความหมายของคำว่ากลับตาลปัตร
นะโมสวดมนต์จีนต้องเปิดจากด้านเนี้ยไปด้านนี้ฮะ เปิดจากตรงข้ามกับกล่องของเราอะ แล้วก็อ่านจากบนลงล่างอะ นี่ก็เป็นวิหารของพระสงฆ์ฮะ เข้าไปดูข้างในกัน นี่ชัดเลย หลวงพ่อตักหมอ หลวงพ่อตักหมอชัดเลยฮะ พระอรหันต์ของเมืองจีนนะ พ่อตักหมอ
ต้องหมุนนี่ด้วย
ครับ องค์ลูกศิษย์อาจารย์ตักหมอที่ขอเป็นศิษย์นะ
ปัตตมีโฮม
และท่านยังไม่รับเป็นลูกศิษย์เลย ตัดนิ้วเพื่อแสดงความจริงใจ นี่หลวงพ่อตักหมอฮะ ปฐม องค์แรกของสังฆนายกจีนนะ อาจารย์เว่ยหลาง ไล่มาห้าองค์ มีภาษาจีนบอกฮะ อ่านไม่ออก นี่มนต์นะ มนต์ ลูกมนต์ เคลื่อนลงธรรมจักร นี่ครับ พระโพธิสัตว์เทพเจ้าของจีน ของมหายานนะ
ยืนแล้วงามเลยครับ
นี่วิหารชั้นบนสุดฮะ เนี่ยฮะ หลวงพ่อตักหมอในอิริยาบถต่างๆ ฮะ ต้องไปดูประวัติฮะ ทำเหมือนคนแบบเสียสติ แต่ว่าเป็นพระอรหันต์นะ เป็นพระอรหันต์นะ คณะหลวงพ่อพระอาจารย์เชาฮะ พาภิกษุญาติโยมมาแสวงบุญที่เมืองจีนฮะ ไปไหว้ ไปที่เกิดพระเจ้าตากมาแล้ว อันนี้ก็มาอีกเมืองหนึ่ง
ใช่ครับ
พระไวโรจนะพุทธเจ้าฮะ
ไม่ชีอยู่
พระพุทธเจ้า 1,000 องค์ฮะ รอบๆ พระไวโรจนะพุทธเจ้าฮะ ก็พระเจ้าอุบัติมานับไม่ถ้วนแล้ว มากกว่าเม็ดทรายมหาสมุทร วัฏสงสารก็ยาวนานนะ เกิดแก่เจ็บตาย ส่วนใหญ่สายมหายานก็ปรารถนาพระพุทธเจ้าครับ เป็นโพธิสัตว์กัน ช่วยรื้อสัตว์โลก คนสัตว์โลก ยังไม่รีบเข้านิพพาน เพราะว่าช่วยสัตว์โลกก่อน
มาไม่มา เอ้า ไม่มาเลย เอาคุณบุ๊กมาใส่ให้
วันนี้ก็ได้มาเก็บชมรายละเอียดวัดมหายานได้สมบูรณ์แบบเลย ก็มีส่วนใหญ่มีแม่ชี ภิกษุณีฮะ พระไม่มากเลย วันนี้ก็มีอายุ 1,300 กว่าปีฮะ โห นานมากเลย แต่ว่าไม่รอดพ้นจากการถูกทำลายสมัยช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมจีนฮะ หลายองค์ฮะ อย่างร่างของท่านเว่ยหลางองค์นั้น องค์หนึ่งอะ ที่ว่าไม่ถูกทำลาย นั่งสมาธิมรณภาพฮะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการภาวนา เคาะ สวดมนต์แบบสายมหายาน ถึงชั้นยอดสุดแล้วฮะ วัดเชียงเหมยซู่ มณฑลเหมยโจวฮะ ออกเสียงยากหน่อยนะ ตอนแรกข้างบนนี้เขายังไม่ให้ขึ้นนะ พอดีไปคุยกับภิกษุณีแม่ชีก็เลยเปิดให้ขึ้น กำลังบูรณะอยู่ฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในฮะ เก้าชั้นฮะ เจดีย์เหล็กพุทธเจ้า 1000 องค์ฮะ ที่เขาแปลความหมายฮะ
นี่น้ำมนต์เหรอคะ ที่
ไซอิ๋วฮะ
ไซอิ๋ว
ไซอิ๋ว
คำจัง ใช่
พระถังซัมจั๋ง ตือโป๊ยไก่ ตัวเจ๋งฮะ เรื่องราวที่พระถังซัมจั๋งเดินทางไปอินเดียฮะ แกะไว้ เป็นเรื่องแต่งเป็นนิทานนะ มีม้า ถือไม้กวาด